นี่ครับ เช้าวันพุธนะครับ เช้าวันพุธนะครับ นี่ก็มารับนักเรียนแล้วนะครับ รถนักเรียนมาแล้วครับ โน่นครับ หลานสาวก็ไปโรงเรียน หลานชายก็ไปโรงเรียนนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ คอยดูนะครับ ครับ หลานชายก็ขึ้นโรงเรียนนะครับ <coughs> เมื่อเช้า เมื่อตะกี้ก็ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศแต่ทำต้นกันนะครับ ทำต้นกัน ไปแล้ว วันนี้ไม่หนาวนะครับ วันนี้ไม่หนาวนะครับ ครับ วันนี้อากาศดีนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ <coughs> ไม่หนาวเหมือนเมื่อคืนนะครับ ไม่หนาวเหมือนเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนหนาวนะครับ เมื่อคืนหนาว ตอนเช้ามาไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ ไม่หนาวเท่าไหร่นะ วันนี้นะครับ วันนี้ตาก็มาดูนะครับ มาดูบ้านป้าลุงนะครับ มาดูบ้านป้าลุง ไม่ได้มานานแล้ว นอนนานะครับ นอนอยู่นานะครับ โอ้โห นี่ครับ มีฟาง มีรถแมคโครนะครับ มีฟาง มีรถแมคโคร ร้านป้าซอนะครับ ร้านป้าซอ ไอ้นกก็มานั่งถ่ายคลิปไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะ นกก็มานะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ยังเหมือนเดิมนะครับนะ แล้วก็มาดูนะครับ ครับที่เคยอยู่ ทำอะไรนก ไลฟ์สดด้วยวะ ครับโอ้ไลฟ์สด ไลฟ์สดอยู่นะ นานแล้วไม่ได้มาครับไม่ได้มาดู ครับก็มาดูนะครับ ยังเงียบเหงาเหมือนเดิมนะครับยังเงียบเหงาเหมือนเดิมนะครับ ยังเงียบเหงาเหมือนเดิมเนาะ เช้านี้ที่กกอกนะครับเช้านี้ที่บ้านกกอกนะครับ เช้านี้ที่บ้านกกอกนะครับ งานธาตุพนมก็ไม่นานนะครับก็ไม่นานนะครับงานธาตุพนมครับ ปกติไม่มีอะไร ที่มันคึกคืนที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับปกติครับ เข้ามาซื้อกับข้าวนะครับเข้ามาซื้อกับข้าว เข้ามาซื้อกับข้าว โอ้โหปิ้งไก่ ปิ้งเยอะจังขาใหญ่ด้วย ขาใหญ่ด้วยปิ้งไก่นะครับ ปิ้งไก่ขาใหญ่ด้วยนะครับ มีลมอยู่ มีลมอยู่นะครับ ชายผู้ใหญ่บ้านประกาศแห่ต้นกันไปช่วย งานบุญบ้าน อะไรบ้านไหนเนาะ เมื่อเช้าครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ เป็นบรรยากาศยามเช้า รถใครเนาะมาทำอะไรเนาะ หัวบ้านท้ายบ้านนะครับ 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 เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนนะ อากาศดีนะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับป่าไม้และภูเขานะครับ ครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ตาก็จบคลิปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ FC เข้ามาเที่ยวดูบ้านกกอกนะครับ เข้ามาเที่ยวดูบ้านกกอกนะครับ นะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ